ครับหน้าตกปลานะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพี่ยา ฟิชชิ่ง Thailand นะครับ วันนี้เรามาลุยหาปลาช่อนนะครับ หมายก็หมายคลองยาวนะครับ ดูครับ วันนี้ก็ เราจะเลาะคลองนี้เลยครับ คลองยาวมากนะครับ คลองนี้ครับ โอเคครับ ติดตามชมนะครับ วันนี้ว่าจะมีตัว ได้กี่แต้มนะครับ วันนี้ครับ โอเคครับ ติดตามชมดูนะครับ ดู ติดหรือเปล่า อ๋อติดยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครับ กัดแล้วลากหนีเลยนะครับ ตัวนี้ โอ้เต็มคอแล้วครับ นี่ครับ กัดแล้วกระชากหนีเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับไซส์นะครับ ประมาณก็3 ขีดได้นะครับ หมายคลองนะครับคลองยาวนี่เลยครับ วันนี้ก็ เราจะมาเลาะ คลองนี้นะครับ โดนนี่หว่า โดนนี่หว่ากัดแล้วอยู่นิ่งนะครับ กัดแล้วอยู่นิ่งนะครับไม่ขยับตัวนะครับ โอ้ไซส์ นี่ครับไซส์ครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ประมาณ2 ขีดได้ครับตัวนี้ เอาขยับขยับ น่าจะมีไซส์นั่นแหละ น่าจะมีไซส์นั่นแหละ น่าจะมีไซส์นะ น่าจะมีไซส์นะครับ สวยๆอยู่นะครับนี่ ไซส์ก็ อุ้ยตัด ติดนิดเดียวครับหลุดเลย นี่ครับไซส์ครับ ก็ประมาณ3 ขีดได้นะครับ2 ขีดน่าจะไม่ใช่3 ขีดได้นะครับตัวนี้ครับ โอเคครับพอได้อยู่นะครับ นี่ครับทุกคน <coughs> ลองใหม่นี้ดูนะครับ น่ามีตัวมากนะครับไม้ โดน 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 ตามมากัดหลายทีมากนะครับตัวนี้ <coughs> เอ้ยหลุด นี่ครับไซส์ครับ ไซส์สวยครับ ตามกัดหลายทีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ